สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.กับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะและวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับคนรุ่นใหม่ที่น้อมนำแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้กับตนเองแล้วก็ครอบครัวซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณพรทิพย์ดิษฐเกษรผู้นำต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพรทิพย์คะทราบมาว่าก่อนหน้าที่จะมาเป็นผู้นำต้นแบบแบบนี้เนี่ยในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ของอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคนในครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยจะมีใครเชื่อนะคะว่าคุณพรทิพย์จะทำงานด้านนี้ได้
ค่ะก็ จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันดูจะสุดขั้วเกินไปนิดนึงอะค่ะเนื่องจากว่าแม้ว่าจะจริงๆแล้วเติบโตที่นครชัยศรีแต่ว่าต้องพอจบป.6
อืม ค่ะ
เนี่ยก็ต้องกลับเข้าไปอยู่ กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวที่กรุงเทพ
อืม
มันก็เลยจะกลายเป็นในใจเราเป็นพหุวัฒนธรรมอยู่แหละอันนั้นส่วนหนึ่งแต่ที่มากกว่านั้นก็คือติ๊กเรียนจบด้านเศรษฐศาสตร์มา
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนแหละเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเงินการธนาคารแล้วสาขาที่เราเรียนมาเนี่ยคือเป็นสาขาเชิงลึกด้วย แล้วก็ครอบครัวก็จะสัมผัสได้ว่าเราก็เป็นคนที่
อืม
มุ่งมาทางด้านเนี้ยทางด้านทุนนิยมทางด้านของการค้าการเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหลักเลยก็เลยทำให้แน่นอนแหละว่าบุคลิกเราคงไม่ได้มาเรื่องการเกษตรใดๆเลยอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
หลังจากที่เรียนจบเนี่ยเริ่มทำงานก็ทำงานทางด้านการเงินสินเชื่อจากบริษัทยักษ์ใหญ่ของต่างชาติด้วย
เอาค่ะ
ก็ยิ่งห่างไกลเข้าใหญ่เลยค่ะ ไม่อย่าว่าแต่ครอบครัวเลยค่ะแม้กระทั่งตัวเองก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทางนี้แน่ๆ ไม่รู้จักด้วยซ้ำ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วเพราะอะไรอะคะถึงมาเริ่มสนใจในเรื่องของการนำแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้แบบนี้ค่ะ
ต้องใช้คำว่า ติ๊กเรียกมันว่าเหมือนเราถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะต้องเดินหรือใช้ชีวิตบนเส้นทางนี้ค่ะคืออย่างที่แบบเกริ่นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าต้องเรียนตามตรงสารภาพเลยว่าไม่เคยได้ยินคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเลยด้วยซ้ำตลอดอายุ
อืม โอ้
20 ปี
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้คิดหรืออาจจะไม่ได้สนใจไม่รู้จักก็ยังสนุกสนานกับการใช้ชีวิตที่มันสะดวกสบายฟุ้งเฟ้อร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจุดหนึ่งที่มันเป็นจุดหักเหเลยเนี่ยเนื่องจากว่าจากการที่เรียนมาอย่างหนักมาทำงานอย่างหนักแล้วก็เริ่มธุรกิจส่วนตัวซึ่งถือว่ามันประสบความสำเร็จเร็วมากบนอายุที่น้อยมาก
อืม ค่ะ
มันเลยทำให้แน่หนักว่าเราอาจจะ มั่นใจในตัวเองสูง
อืม
มันก็เลยทำให้สิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้อะสุดท้ายแล้วอะมันไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
มันก็เลยทำให้ถึงจุดหักเหที่แบบว่ามันก็เฟลระดับหนึ่งเนาะด้วยความที่อายุอย่างน้อยอะค่ะชั่วโมงบินต่ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เฟลอยู่พักหนึ่งแล้วก็มีผู้ใหญ่ที่เคารพรักท่านหนึ่งอะ แนะนำให้รู้จักกับอาจารย์ยักษ์
ค่ะอืม
เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะรู้จักอาจารย์ยักษ์ก็มีโอกาสได้ตอนครั้งแรกที่ไปพบอาจารย์ยักษ์อะก็แค่รู้สึกก็คงสนุกดีมั้งหาอะไรทำสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อืมแก้เบื่อตอนนั้น
ปรากฏว่า ก็คือแค่รู้สึกว่าคำว่ากสิกรรมธรรมชาติเข้าหัวครั้งแรกอะ ถามซ้ำ3 ครั้งว่าอะไรธรรมชาตินะ
<chuckles>
กสิกรรมนี่ไม่รู้จักเลยอะ
อืม
อะไรธรรมชาตินะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกอ่ะไม่เป็นไรคิดว่าไปสนุก
อา
ค่ะแล้วก็มันก็เลยเป็นจุดครั้งแรกที่ได้รู้จักว่าในหลวงรัชกาลที่9สอนอะไร
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร แล้วกสิกรรมธรรมชาติคืออะไร
อืม
จากการไปอบรม5 วัน 4 คืนที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องค่ะ
ค่ะ
แล้วจากนั้นก็กลายเป็นจุดหักเหของชีวิตที่เนื่องจากพอเราไม่ได้ต้องทำอะไรแล้วอะเราก็อาจารย์ชวนบอกเอ้ยคุณมาเป็นอาสาสมัครช่วยงานไหมก็อย่างที่บอกค่ะคิดว่าสนุกดีตั้งแต่ปี51จนปี62อะค่ะ
อืม
สนุกมายาวนานมากค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้รู้จักทำนี้ค่ะ
อืมหลังจากที่เราได้เริ่มลงมือทำได้รู้จักกับเรื่องราวเหล่านี้แล้วเห็นว่าเอามาปรับใช้กับพื้นที่ที่บ้านที่นครชัยศรีด้วย
ก็จากการทำงานกับอาจารย์ยักษ์มา12 ปีอะค่ะมันทำให้เราได้เห็นว่าเอ้ยจริงๆเราได้ซึมซับแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยพระองค์ท่านสอนอะไร คนไทยเยอะมากแล้วพระองค์ท่าน ให้อะไรไว้กับคนไทยเยอะถ้าพูดกันง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยนะคะ
ค่ะ
มันเลยทำให้ ประมาณช่วงประมาณปี59อะค่ะก็เริ่มที่จะ มาขุดปรับพื้นที่คือจริงๆต้องใช้คำว่าไปขอที่พี่ชายมา
อืม
ไม่ทำที่ตัวเองด้วยนะทำที่พี่ชายก็คือที่นครชัยศรีนี่แหละค่ะ
ทดลองที่พี่ก่อนละกัน
คืออาจจะด้วยความที่ว่าที่พี่ชายมันเล็กมันแค่4 ไร่
อา
ขอพี่ชายทำพี่ชายก็บอกคำแรกที่พี่ชายพูดให้มันทำไปเถอะเดี๋ยวมันสนุกเดี๋ยวมันก็เลิกไปเอง
ค่ะ อ๋อ
โอ้ยคำนี้เป็นคำที่แบบ ดีใจมากเลยนะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเรายิ่งต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำอ่ะมันเกษตรมันเอ้ยมันทำให้เราอยู่ได้นะแล้วเราก็มีแผนการในใจเราว่าเราอยากทำตรงนี้เป็นอะไร
หลังจากที่ไปเริ่มนำแนวพระดำริลงไปใช้กับพื้นที่ที่บ้านแล้ววันนี้เกิดผลอะไรบ้างคะเนี่ย
ต้องบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเลยจริงๆคือเราได้พิสูจน์ว่าคือในยุคนั้นมันยังเป็นยุคที่จริงๆเศรษฐกิจพอเพียงหรือการทำโคกหนองนาเนี่ยมันบูมมากๆ
ค่ะ
แต่แน่นอนหรอกมันมีทั้งคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ซึ่งคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยอาจจะด้วยยังอดทนไม่พอหรือยังไม่เข้าใจในวิธีทำคือมันมีวิธีคิดกับวิธีทำ เมื่อมีวิธีคิดต้องมีวิธีทำแล้ววิธีทำต้องมีวิธีคิดเป็นตัว
ค่ะ
support คือสองสิ่งนี้ต้องไปด้วยกันหลายๆคนเริ่มลงมือทำแบบ
อืม
ไม่เข้าใจดังนั้นความผิดพลาดเมื่อมันเกิดก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยมันทำแล้วไม่เห็นจะดีเลย
ก็ท้อก็เลิกไปก็มี
ดังนั้นสิ่งที่เราได้ลงมือทำเนี่ย ชัดเจนอย่างหนึ่งคือเราได้พิสูจน์ว่า การทำโคกหนองนาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การไปขุดบ่อน้ำนะ
อืม
มันไม่ใช่แค่การไปปลูกต้นไม้นะ เอาฟางไปทิ้งทำไมครั้งแรกที่ไปขุดอ่ะเนื่องจากที่นั่นเป็นดินเหนียว ที่ก็ฟางไปห่มพื้นที่ทั้งหมด4 ไร่อ่ะชาวบ้านขี่รถผ่านชาวบ้านหัวเราะกากเลยอ่ะ
อืม
คือด้วยความที่ไม่เข้าใจแต่ว่าเราก็จะพิสูจน์ว่าอ๋อเนี่ยถ้าปลูกต้นไม้เลยอ่ะแล้วเราขุดปรับช่วงกลาง ต้นปีกลางปีอะค่ะมันร้อนมันแรงอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะพิสูจน์ว่าอ๋อถ้าคุณจะปลูกต้นไม้คุณต้องรู้จักต้นไม้ก่อนรู้จักสิ่งแวดล้อมก่อน อะไรเหล่านี้ค่ะมันก็คือการพิสูจน์ให้เขาได้เห็นตามตาว่าถ้าจะทำเรื่องนี้ต้องมีความรู้ ต้องเข้าใจบริบทของพื้นที่และสังคมนั้นๆให้ชัดเจน
อืม
อันนี้คือเรื่องของสิ่งที่ได้รับการเห็นตามตา
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องนึงก็แน่นอนว่าผลที่เกิดชัดเจนก็คือเราได้พื้นที่ชีวิต
อืม
สังคมที่เล็กที่สุดก็คือสังคมครอบครัวนี่แหละค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรารู้สึกว่าเป้าหมายในใจที่พอผ่านไปประมาณ3 ปีก็เพิ่งจะได้ไปสารภาพกับพี่ชายว่าสิ่งที่เราต้องการที่สุดคือเราอยากให้ที่นี่เป็นพื้นที่ของครอบครัว คือทุกคนสามารถที่จะมาหาคุณพ่อคุณแม่ได้ตลอดเพราะว่าพี่ๆก็อยู่กรุงเทพเนาะมีครอบครัวอยู่กรุงเทพหมดแต่ทุกวันนี้ทุกคนอยากไปเพราะมันร่มรื่นค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือมีน้ำมีต้นไม้แล้วก็มันเป็นพื้นที่ชีวิตที่คุณพ่อคุณแม่ได้พักผ่อน
พื้นที่ตรงนี้ลูกสาวสร้างพื้นที่แห่งความสุขให้คุณพ่อคุณแม่ละที่นครชัยศรีเห็นว่าตอนนี้มีการต่อยอดนำความรู้เนี่ยไปพัฒนาในพื้นที่อื่นเพิ่มเติมด้วยเล่าให้ฟังหน่อยสิคะเอาไปทำอะไรต่อ
ก็ค่ะจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่นครชัยศรีเนี่ยชัดเจนว่าสังคมที่เล็กที่สุดคือครอบครัวอย่างที่กล่าวไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
สังคมใหญ่ขึ้นมาก็คืออย่างชุมชนเองเนี่ย งานที่เราได้ไปช่วยเป็นผู้นำต้นแบบให้กับพัฒนาชุมชนเนี่ย
อืม
พอเรามาอยู่ที่ลพบุรีเนี่ยก็เครือข่ายของลพบุรีก็แข็งแรงเช่นกัน แล้วก็บังเอิญว่ามีโอกาสได้มา สร้างครอบครัวสร้างธุรกิจที่นี่
ค่ะ
ซึ่ง ที่นี่แต่เดิมเนี่ยทำอาชีพโคนม
อืม
ก็คือเป็นซึ่งตอนนี้เราก็ยังคงทำอาชีพนี้อยู่แล้วก็ยึดมันเป็นอาชีพที่คงจะดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ
ค่ะ
เราก็คือเป็นอาชีพพระราชทาน
อืม
เรามองว่าวันนี้สิ่งที่พระองค์ท่านให้ไว้แม้พระองค์ท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยพระองค์ท่านให้คุณูปการกับประชาชนชาวไทยไว้มหาศาลมากเลยนะคะแล้วเราก็อยากให้อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ทุกคนที่มีโอกาสได้ทำเนี่ยได้รู้ว่ามันมีศักดิ์ศรีนะ มันไม่ใช่แค่เกษตรกรนะคะพระองค์ท่านทำไมย้อนกลับไปเมื่อโอ้โหไม่แน่ใจว่ากี่สิบปีแล้วที่พระองค์ท่านนำพาไทยเดนมาร์กเข้ามานำพาวัวตัวแรกเข้ามานะคะแล้วก็สิ่งที่เราความรู้ที่เราได้ที่เรามีจากการทำงาน
อืม
มันสามารถเรามาต่อยอดได้อีกเยอะเลยในการทำธุรกิจเฉพาะธุรกิจนี้นะเช่นของเสียในฟาร์มทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะมันจะไปไหนได้บ้าง
ค่ะ
นะคะแล้วก็เรื่องของ อย่างพวกของเสียต่างๆเช่นขี้ ขี้วัวหรือว่าพวก น้ำนมที่มันเหลือจากระบบการผลิตอะค่ะ
ค่ะ
สามารถไปปรุงเป็นปุ๋ยได้นะเอาไปปลูกผักได้นะ
อืม อืม
ซึ่งตรงเนี้ย มันก็ส่งต่อไปการที่เรามาทำเรื่องกล่าวเนี้ยหรือการที่เราปลูกผักกินเองหรือเราส่งต่อผลผลิตต่างๆที่เราทำเนี่ยให้ทั้งครอบครัวเราหรือชุมชนเนี่ยอันนี้ก็เป็นการกตัญญูทั้งต่อตนเองครอบครัวและสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
อืม
นะคะ
ค่ะแสดงว่าจากที่เคยเป็นเรื่องของมนุษย์เงินเดือนแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเกษตรกรมาทำงานตรงนี้มาสร้างพื้นที่แห่งความสุขได้ทำให้ เรารู้สึกว่าได้ตอบแทนคืนกับชุมชนด้วย
ค่ะ
อืมค่ะแล้วในส่วนที่เราดำเนินชีวิตอยู่ทุกวันนี้มีเรื่องอะไรที่อยากจะแบ่งปันแล้วก็ส่งต่อให้คนที่กำลังรู้สึกว่า ต้องเดินทางตามหาความสุขของชีวิตกันบ้าง
จริงๆต้องบอกว่าวันนี้พระองค์ท่านพระราชทานสกส.ปี 2547 เนาะหลายๆท่านอาจจะเคยได้รู้ท่านทรงเตือนไว้หมดแล้วค่ะว่า มันมีระเบิด4ลูกซึ่งมันระเบิดมาตั้งแต่ เมื่อ10 ปีที่แล้วแหละก็คือภัยธรรมชาติเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม มันเกิดหมดแล้วทุกอย่างค่ะวันนี้เราเห็นชัดเจนมากงั้นอยากให้ทุกคนได้ตระหนักแล้วระลึกไว้ว่าจงพึ่งตนเองให้ได้มากที่สุดเรายังไม่อาจจะไม่ได้คิดเรื่องการทำเกษตรมันไม่ใช่แค่เพื่อขายอย่างเดียวอยากให้รู้ว่าทำยังไงให้เราถ้าสมมุติว่าเราบอกว่า7วันไม่ออกจากบ้านเลยเกิดภัยพิบัติ เหมือนตอนยุคที่เกิดโควิดค่ะ
ค่ะ
เราจะใช้ชีวิตยังไง
อืม
ยิ่งถ้าหลายๆท่านที่แน่นอนว่าตอนนี้มีคนที่ลาออกจากงานประจำมาทำเกษตรเยอะมากซึ่งล้มลุกคลุกคลานก็เยอะหรือประสบความสำเร็จก็เยอะหรือคนที่กำลังรู้สึกเบื่อสังคมเบื่อเมืองอยากกลับบ้าน แค่อยากจะบอกว่าถ้าคุณมีโอกาสกลับเลยค่ะถ้ายังมีพ่อแม่ให้ดูแลก็รีบกลับมาดูแลค่ะแล้วก็การปลูกพืชผักเนี่ย ผัก1 ซอง20 บาทเอง
อืม
ถูกไหมคะแต่ถ้ามันเราแค่ ปรุงดินเป็นหว่านเมล็ดเป็นดูแลเป็นรดน้ำเป็น40วันได้กินแล้วที่สุดแล้วไม่รู้จะทำยังไงเราปลูกผักกินเองให้ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่7วันกินอะไร1เดือนกินอะไร30วันกินอะไรซึ่งเหล่านี้แน่นอนว่ามันมีองค์ความรู้มากมายล่องลอยอยู่ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะไปหมดก็อยากให้ทุกคนได้ตระหนักเรื่องนี้ค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ถ้าสำหรับคนที่เริ่มต้นทำถ้าท้อยังไงเนี่ย ให้ลองนึกถึงว่าถ้ามันทำออกมาสำเร็จแน่นอนว่าความสุขไม่ได้ไปไหนมันอยู่กับเราแน่นอนค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณคุณพรทิพย์มากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ทำให้เราได้ทราบถึงเส้นทางแห่งความสุขของชีวิตที่คุณพรทิพย์ได้ทำแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จขอบคุณนะคะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS100 ทาง YouTube JS100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ